สบายดีและสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้นุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดพระแก้วนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สำคัญของประเทศไทยของเพิ่นในมื้อหนึ่งเลยเนาะจ้า โดยมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันชาติของไทยเนาะ วันพ่อ วันชาติแห่งประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งในมื้อนี้สาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดพระแก้วเนาะ เพราะว่ามื้อนี้วัดพระแก้วเพิ่นจะเปิดอนุญาตให้คนเข้าฟรีเนาะ สำหรับต่างชาตินั่นเองเนาะจ้า ตอนนี้สาวนุชก็อยู่ที่บริเวณข้างสนามหลวงเนาะจ้า เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินทางเข้าไปในวัดพระแก้วกันเนาะจ้า โดยวัดพระแก้วนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งของเมืองไทยที่มีชื่อเสียงเนาะจ้า ที่คนทั่วโลกอยากมาเนาะ แล้วก็อยากเข้าไปทางใน ชมความสวยงามของวัดเนาะ บริเวณทางใน อันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะจ้า โดยมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่สำคัญของเมืองไทยอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้า นักท่องเที่ยวก็จะหลายเป็นพิเศษเลยเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนำ แล้วก็เป็นวันชาติเนาะ วันพ่อแห่งชาติของไทยนั่นเอง นักท่องเที่ยวก็จะหลาย แล้วก็ผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาในวัดพระแก้วเต็มไปหมดเลยเนาะจ้าทุกคน ต้องรอคิวเข้าเนาะ โดยคนที่มาเนาะ เพิ่นก็สามารถเข้ามาชมความสวยงามของวัดพระแก้ว แล้วก็สามารถมาไหว้สักการะพระแก้วมรกตเนาะ ซึ่งเป็นคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเขาเจ้าเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ เป็นมื้อสำคัญของประเทศไทยเนาะจ้า ซึ่งอยู่ในวัดพระแก้วเนาะ พระบรมพระราชวังเพิ่นก็อนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวชมฟรีในวัดพระแก้วเนาะ ซึ่งผู้ใดที่ว่ามาในมื้อนี้เนาะ เป็นมื้อที่สำคัญของประเทศไทย ก็คือโชคดีคักเนาะ ได้เข้ามาทางใน มาชมบรรยากาศงามๆ เนาะ ภายในวัดเพิ่นงามอีหลีเนาะจ้า สมแล้วที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่นอยากมาเห็นเนาะจ้า มาไหว้
เข้ามาในข้างในนะครับ ไปดูว่าคนเยอะมากน้อยแค่ไหน ได้ เบบีเข้ามาได้เหมือนกัน โอ้โห
โดยพระบรมพระราชวังเนาะ ปกติเพิ่นจะเปิดให้ต่างชาติที่ว่าเข้ามาเที่ยวชมเนาะ คนละ 500 บาท แต่มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษและเป็นวันพ่อแห่งชาติของไทยเนาะ เพิ่นขออนุญาตให้ต่างชาติเข้าฟรีนั่นเองเนาะจ้าทุกคน ซึ่ง
ข้างในก็เป็น องค์พระแก้วมรกต แต่ว่าข้างใน ถ่ายรูปไม่ได้
ที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี้ก็เป็นทางขวามือเนาะจะเป็นพระสุวรรณเจดีย์เนาะจ้ะ แล้วทางซ้ายมือเป็นพระศรีรัตนเจดีย์เนาะจ้ะทุกคน
นี่ก็คือศาลา
โดยศาลาที่เพิ่นนั่งอยู่นี่ก็จะเป็นศาลาลาย 12 หลังเนาะจ้ะซึ่งในวัดพระแก้วเนาะ
คนที่มา นมัสการมากราบไหว้ แก้วมรกต
รอบๆพระแก้วเพิ่นก็จะเป็น
แต่ว่าข้างใน
ศาลา 12 หลัง
ไปไหว้ไม่ได้
ตอนนี้ที่หน้าโบสถ์วัดพระแก้วเนาะจ้ะเพิ่นก็ผู้คนที่มารอเข้าไปไหว้พระแก้วมรกตกันเนาะจ้ะก็เต็มเลยอยู่ทางบริเวณด้านนอกเนาะซึ่งเพิ่นก็ จะรอเข้าไปไหว้ทางในไปไหว้พระแก้วมรกตเนาะซึ่งทางใน พระแก้วพระมรกตเนาะเพิ่นก็จะบ่ขออนุญาตให้ถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอนั่นเอง แต่ว่าทางด้านนอกก็ถ่ายได้ปกติเนาะจ้ะทุกคนแต่ว่าทางในอาจจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นที่ว่าดูแลอยู่เนาะเพิ่นห้ามถ่ายนั่นเองเนาะจ้ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะพาชมบรรยากาศและความสวยงามของในวัดพระแก้วกันว่าสิมีความงดงามประการตาส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะจ้า นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะหรือว่าคนต่างประเทศเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวในกรุงเทพเนาะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าเพิ่นอยากมาชมความสวยงาม ของวัดก็คือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเนาะจ้ะโด่งดังทั่วโลกก็คือวัดพระแก้วนั่นเองซึ่งมีความ วิจิตรงดงามหลายเนาะซึ่งต่างชาติเพิ่นจะมักมาแบบว่าอยากมาเที่ยวครั้งหนึ่งก็อยากมาเห็นเนาะจ้ะว่ามีความสวยงามส่ำใดด้วยตัวเองนั่น คือเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากมาเที่ยวเนาะจ้ะวัดพระแก้วนี่งามอีหลีทุกคน
但是呢，在这三套当中，当然了会有最贵的那套。我们猜一猜，一、二还是三最贵？答案都错了，最贵的是穿最少，二也不是，第一套最贵哈，穿这么少最贵，为什么呀？
跟谁练？今天师傅开车那个，今天跑景点结束了，送到酒店这个地方这样啊。如果大家出来，这边有三个塔，是不是啊？在哪里看到的？这个是我们叫夜叉门诊，夜叉门诊总共有6对，在哪里？就是这个看没有？啊，这样的夜叉门总共6对，一个绿色，一个蓝色，看一下。
บรรยากาศอันนี้จะเป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะจะมีไกด์พาเที่ยวเนาะจ้ะแล้วก็แปล ให้ทุกคนที่ต่างชาติที่เพิ่นมาเที่ยวเนาะรู้จักแบบว่าวัดพระแก้วหลายขึ้นแล้วก็ ให้คนรู้จักแบบว่าอันนี้คือหยังอันนี้คือหยังแบบนี้เนาะ โดยเดี๋ยวสาวนุชจะพาย่างรอบๆวัดพระแก้วเนาะจ้ะว่าสิมีหยังแหน่เนาะแล้วก็ชมบรรยากาศผู้คนที่ว่าเดินทางมาวัดพระแก้วด้วยกันในมื้อนี้เนาะจ้ะ ซึ่งหาที่ถ่ายรูปแบบจุดงามๆก็ต้องต่อคิวเนาะจ้ะหาเก็บภาพงามๆก็ยากอยู่ทุกคน แล้วพระศรีรัตนเจดีย์เนาะจ้ะเป็นเจดีย์ที่เป็นสีทองงามอร่ามเนาะจ้ะบ่ว่าไผที่ว่ามาเห็นก็ตะลึงเลยต้องหยุดถ่ายรูปก่อนเนาะจ้ะเพราะว่างามแรงจุดนี้ หน้าที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพระมหามณฑปเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดให้เราเข้าไปทางในเทื่อเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็มาชมความสวยงามของ วัดพระแก้วนั่นเองงามเนาะทุกคนงามหลายแล้วก็คนมาหลายทุกจุดเลย โอ้ มาเบิ่งจุดนี้เนาะ นักท่องเที่ยวหลาย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกัน อ๋อ เพิ่นมาถ่ายรูปเนาะจ้ะ องค์พระมณฑปเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังกั้นไว้เนาะ บ่ให้คนเข้าเทื่อเนาะ แต่ว่าคนมาถ่ายรูปงามเนาะ เพิ่นมาถ่ายรูปกันเต็มเลย
นุชที่นี่ก็เป็นนครวัดจำลอง ที่ ไทยจำลองมาจาก กัมพูชาตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่กัมพูชายัง อยู่กับไทยก่อนที่ฝรั่งเศสจะ มาเอาไป ช่วงในยุคล่าอาณานิคมสมัยนู้น
这无可柬埔寨
ปกติ ที่วัดพระแก้วนี่คนก็เยอะอยู่แล้ว ยิ่งวันนี้เป็นวันพิเศษวันชาติและก็วันพ่อของประเทศไทยก็ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ เยอะมาก ตอนนี้โนโน่อยู่วัดพระแก้วนะครับ อย่าไปเต้นไม่เต้นห้ามเต้นในวัดห้ามเต้น ห้ามเต้น สำรวม โอเคเปล่า
ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากวัดพระแก้วเพื่อจะไปถนนสนามชัยเพื่อจะไปอุโมงค์เนาะจ้ะแล้วก็ไปพักตรงนั้นก่อนเนาะจ้ะทุกคน
มาโนโน่มา
โดยอุโมงค์หน้าพระลานเนาะจ้ะ ก็จะเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ แล้วก็ผู้คนที่มาเที่ยวในวัดพระแก้วเนาะ เพิ่นก็จะลงมาพักตรงนี้เนาะ นี่ก็จะหลายเลย เพราะว่าอันนี้จะมีแอร์นำเนาะทุกคน หลังจากที่ว่าเดินเลาะเมื่อย เพิ่นก็จะมาพักเซาที่นี่เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ สบายดีจ้า